สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกุ๊กอีกแล้วนะคะ ในช่อง chada chalida นะคะ วันนี้นะคะกุ๊กจะพาไปทานราเมงนะคะ เป็นร้านเล็กๆ น่ารักน่ารักแล้วก็อร่อยมาก จะเป็นร้านไหนนั้นตามไปดูกันเลย วันนี้นะคะพามาทานราเมงค่ะ ชื่อร้านนะคะโอซาว่าราเมนนะคะ สาขาที่กุ๊กมาวันนี้นะคะ เป็นสาขาในปั๊มปตท.ถนนเทพารักษ์นะคะ ใกล้ๆสะพานใหม่เลยค่ะ ภายในร้านนะคะจะตกแต่ง feel ญี่ปุ่นเลยค่ะ ให้บรรยากาศญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ ตกแต่งด้วยไม้ให้ความอบอุ่นค่ะ บรรยากาศดีมาก โดยร้านนะคะเข้ามาข้างในปั๊มค่ะ จะอยู่ติดกับอเมซอนนะคะ หาง่ายค่ะ แล้วก็มีที่จอดรถสบายเลยค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูเมนูนะคะ ข้างในเมนูก็จะมีทั้งข้าวหน้าปลาไหลนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นราเมงค่ะ โดยเส้นที่นี่ทำเองเลยนะคะ เครื่องปรุงบนโต๊ะนะคะ ก็จะมีเหมือนน้ำพริกเผานะคะ แล้วก็มีพริกไทยค่ะ แล้วก็พริกป่นนะคะ เราสามารถขอกระเทียมเพิ่มได้นะคะ พอเราสั่งออเดอร์เสร็จเรียบร้อยนะคะ พนักงานก็จะเสิร์ฟตะเกียบกับกระดาษทิชชู่ให้เราก่อนนะคะ แล้วก็รอเมนูเลยค่ะ ที่ร้านนะคะแบ่งเป็น2โซนนะคะ จะเป็นโซนนั่งด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นโซนเคาน์เตอร์นั่งเดี่ยวนะคะ น้ำของเรามาแล้ว น้ำก็เป็นน้ำชื่อแบรนด์เลยนะคะ น่ารักมาก ราเมงชามแรกของเรานะคะ จะเป็นราเมงซอสมิโซะค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ base ของมันคือน้ำซุปเกลือนะคะ ผสมกับซอสมิโซะนะคะ ก็จะได้มันๆเยิ้มๆ โดยเส้นที่ร้านนะคะ เส้นทำเองสดใหม่ทุกวันเลยนะคะ โดยนำแป้งนำเข้ามาจากนาโกย่าเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเมนู special ของทางร้านนะคะ ชื่อเมนูก็คือทันทันราเมงค่ะ เมนูนี้นะคะจะมีน้ำซุปที่หอมหวานค่ะ และตบท้ายด้วยเผ็ดของรายุนะคะ น่าจะเหมาะกับคนไทยนะคะ และนี่คือเมนู special ของกุ๊กเองค่ะ ก็คือใส่แค่ไข่แล้วก็ ปลาเส้นนะคะ เราสั่งเพิ่มก็คือสั่งไข่เพิ่มด้วยนะคะ ไข่จะเป็นไข่ยางมะตูมแบบนี้เลย แล้วก็ข้าวผัดค่ะ เมนูนี้ชื่อข้าวผัดชาคังนะคะ จะเป็นข้าวญี่ปุ่นผัดมาแบบนี้เลยค่ะ ดูน่าทานมาก ได้เวลาชิมของเราแล้ว ตัวน้ำซุปหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เส้นดีมากเลยค่ะ เส้นอร่อยมาก เหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็ไม่แข็งมากค่ะ เข้ากับน้ำซุปมาก น้ำซุปอร่อยมากค่ะ เข้มข้นมากเลยค่ะ ทานคู่กับสาหร่ายวากาเมะนะคะ แล้วเข้ากันดีค่ะ ส่วนตัวนะคะชอบน้ำซุปมากค่ะ น้ำซุปมีความหอมมันค่ะ แล้วก็หวานนะคะ รสชาติกลมกล่อมมากค่ะ ทานคู่กับเส้นราเมงเข้ากันดีมากนะคะ เส้นราเมงนะคะจะเป็นแป้งที่นำเข้าจากนาโกย่านะคะ แล้วก็ทำสดใหม่ทุกวันค่ะ โดยเครื่องนะคะนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยค่ะ ทำให้ได้ฟีล เส้นเหนียวนุ่มกำลังดีค่ะ ใครมานะคะ รับรองจะต้องชอบมากๆแน่ๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องราคานะคะ ราคาน่ารักมากค่ะ ราคาไม่แรงเลยนะคะ ชามที่กุ๊กทานนะคะ เป็นราเมงมิโซะนะคะ 90 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ให้ปริมาณเยอะมากค่ะ อิ่มมากแล้วก็อร่อยนะคะ ส่วนข้าวผัดนะคะ ชามนี้ 80 บาทค่ะ จะเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ ผัดมาหอมมากค่ะ หอมทั้งไข่หอมทั้งกระทะเลยจ้า แนะนำเลยนะคะ ใครที่มองหาร้านราเมงนะคะ ร้านนี้นะคะ มีสาขาให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ ลองพิมพ์ใน Google ดูได้นะคะ ส่วนใหญ่จะเปิดภายในปั๊มค่ะ ใครที่เริ่มต้นทานราเมงนะคะ แนะนำร้านนี้ได้เลยค่ะ ราคาไม่แรงนะคะ และก็รสชาติดีค่ะ โดยประสบการณ์ส่วนตัวของกุ๊กนะคะ เคยเจอราเมงที่ไม่อร่อยก็เลยไม่ได้ชอบนะคะ มาเจอร้านนี้อร่อยมาก ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจค่ะ และนี่คือผลงานของเรานะคะ ที่ร้านนะคะมีกิมมิคด้วยนะคะ ก็คือเราสามารถสมัครสมาชิกได้นะคะ แล้วก็จะได้เป็นเลเวลแบบนี้เลยค่ะ อัพเลเวลได้นะคะ ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งค่ะ นี่นะคะบรรยากาศภายในร้านนะคะ และข้างในนะคะจะเป็นครัวเปิดนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ค่ะ ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือข้างล่างใต้โต๊ะค่ะ มีที่เก็บกระเป๋าด้วย
ถ้าใครแวะไปแถวนี้นะคะ อย่าลืมแวะไปทานนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีพนักงานก็บริการดีนะคะ ที่จอดรถสบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ อยากให้กุ๊กพาไปเที่ยวไหน พิมพ์ไว้ข้างล่างได้เลยจ้า บ๊ายบาย